ข้อยนั่งยาวเด้อ ใน The Last of Us Season 1 ตอนที่ 5 เมื่อราว 15 วันก่อน กองทัพฝ่ายต่อต้าน ซึ่งนำโดยแคทเธอรีน ได้บุกถล่มเขตกักกันของพวกเฟด้า และรบจนชนะ พวกแคทเธอรีนเองก็ไร้ความปราณี พวกเธอฆ่าทหารของพวกเฟด้าอย่างเหี้ยมโหด ลากศพของทหารไปทั่วเมือง เพื่อประจานความเลวร้ายของพวกเฟด้า พร้อมทั้งจับพวกชาวเมืองที่ทรยศ มาเค้นถามว่าไอ้เฮนรี่ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ถ้าพวกแกไม่ยอมบอกฉัน ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด และแล้วก็มีชาวเมืองคนหนึ่งที่ทรยศพวกตัวเอง เขาได้บอกว่าเฮนรี่น่ะหนีไปกับหมอเอเดลแล้ว ถ้าอยากหาเฮนรี่ให้เจอ จะต้องหาหมอให้เจอก่อน แคทเธอรีนเมื่อเธอรู้อย่างนั้น เธอก็ออกมาจากห้อง เธอที่เคยสัญญาว่าจะไว้ชีวิตพวกทรยศ เธอจะตบัดสัตว์ หลังจากเสร็จงานตามล่าเฮนรี่แล้ว เธอจะย้อนกลับมาฆ่าพวกทรยศ ไอ้พวกนกต่อ ไอ้พวกที่ไปเข้ากับพวกเฟด้า เธอจะฆ่าทิ้งให้หมด ส่วนเฮนรี่เขาก็หนีมาพบกับหมอเอเดล เฮนรี่เข้ามาพร้อมกับแซม เด็กใบ้ที่ชอบวาดภาพซูเปอร์ฮีโร่หน้ากาก เฮนรี่เขาได้บอกหมอว่า หมอพอจะช่วยผมได้ไหม เตรียมอาหารให้ผมพอประทังชีวิตสัก10 วัน ผมจะหลบอยู่ที่นี่ รอจนกว่าพวกของแคทเธอรีนจะเลิกค้นเมือง หลังจากนั้นผมจะพาแซมหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ หลังจากนั้นเฮนรี่แล้วก็แซม ก็รอแล้วรอเล่า พอเข้าวันที่10ทหารของพวกแคทเธอรีนก็ยังไม่เลิกตรวจเมืองสักที พวกเขายังตามหาเฮนรี่ไปทั่ว อาหารและเสบียงของเฮนรี่ก็เริ่มที่จะล่อยหลอ แซมที่เป็นเด็กใบ้เขาก็หิวหนัก เขาบอกกับเฮนรี่ว่าเขาทนต่อไปไม่ได้แล้ว เขาหิวมากๆ เฮนรี่บอกให้แซมอดทน รอจนกว่าหมอเอเดลจะกลับมา แต่ทว่าพวกเขาก็รอแล้วรออีก หมอเอเดลก็ไม่กลับมาสักที พวกเขานี่ทนต่อไปไม่ได้แล้ว เฮนรี่ก็ตัดสินใจว่าเขาจะหนีออกไปจากที่นี่ เขาคิดว่าหมอคงตาย เขาก็เลยตัดสินใจออกจากที่ซ่อน แล้วพาแซมหนีไป แต่พอเฮนรี่ออกมาที่ด้านนอกเขาก็ได้ยินเสียงรถเสียงปืนยิงกันโป้งป้างโป้งป้าง ซึ่งมันก็คือโจกำลังยิงสู้กับพวกของแคทเธอรีนนั่นเอง เฮนรี่ที่แอบซุ่มดูอยู่เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะสะกดรอยตามโจกับเอลลี่ไปเพราะเขาคิดว่าคนที่สู้กับพวกของแคทเธอรีนได้ก็น่าจะช่วยเขาออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้เช่นเดียวกัน เขาก็ตามไปเรื่อยๆขึ้นไปบนตึกและเขาก็ได้พบกับโจและเอลลี่นั่นเอง ต่อจากนั้นเฮนรี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะวางปืนลงแล้วนะ ท่านนายไม่ทำร้ายฉัน ฉันก็จะไม่ทำร้ายพวกนาย โจก็ทำหน้าแบบงงๆเฮ้ยฉันจะมีทางเลือกอะไรวะเอาปืนมาจ่อหน้าฉันขนาดนี้ฉันก็ต้องเอาด้วยกับนายสิว่าแต่นายต้องการอะไรจากพวกฉัน พวกเขารอกันจนกระทั่งเช้าเฮนรี่ก็เลยได้เล่าความจริงทั้งหมดให้โจฟังว่าเนี่ยฉันกับแซมน้องชายของฉันกำลังจะหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ฉันตามดูนายมาสักพักหนึ่งแล้วฉันเห็นพวกนายต่อสู้กับพวกฝ่ายต่อต้านพวกนายมีฝีมือพวกนายน่าจะพาพวกฉันหนีออกไปได้ แล้วฉันก็รู้โดยทันทีเมื่อพวกนายขึ้นมาบนตึกสูงฉันรู้พวกนายขึ้นมาที่นี่เพื่อต้องการดูผังเมืองพวกนายวางแผนที่จะหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ใช่ไหม ฉันช่วยนายได้นะ คราวนี้โจก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาพูดนะฉันก็รู้จากเมืองนี้เหมือนกันไอ้เมืองแคนซัสซิตี้นี่เขาว่ากันว่าเฟด้าที่นี่มันโหดหนักมันโหดร้ายยิ่งกว่าเฟด้าเมืองอื่นๆใช่ไหม คราวนี้เฮนรี่เขาก็ตอบโจว่าที่นายได้ยินมามันก็ไม่ผิดเฟด้าของเมืองแห่งนี้มันโหดแบบสุดๆพวกมันเนี่ยฆ่าชาวเมืองมาเป็น20 ปีพวกมันทั้งฆ่าทรมานแล้วก็ข่มขืนพวกมันปฏิบัติกับชาวเมืองอย่างโหดร้ายมาเป็นเวลานานและหลังจากนั้นฝ่ายต่อต้านก็ถูกจัดตั้งขึ้นก็คือชาวเมืองนี่แหละมารวมกลุ่มกันเป็นกองทัพและพวกเขาก็จัดการไอ้พวกเฟด้าที่กดขี่ข่มเหงพวกเขามาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีพวกเขาแค้นแล้วก็เอาคืนอย่างสาสมเช่นเดียวกันไอ้พวกเฟด้าไอ้พวกชั่วพวกมันสมควรตาย คราวนี้โจเขาก็บอกว่าเฮ้ยเฮนรี่ทำไมนายรอดมาได้ล่ะนายรอดมาได้นานขนาดนี้เลยเหรอ เฮนรี่เขาก็เลยบอกว่า ฉันก็ไม่อยากจะพูดความจริงกับนายนะ เอาเป็นว่าฉันก็เคยเป็นพวกทรยศ ฉันเคยร่วมมือกับพวกเฟด้าฉันเลยรอดมาได้ถึงขนาดนี้ พอโจได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ร่วมมือกับนายแล้วนะฉันไม่อยากจะร่วมมือกับไอ้พวกทรยศฉันรับพวกทรยศไม่ได้ แต่ถ้าว่าเฮนรี่เขาบอกว่าเฮ้ยฟังฉันก่อนสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทรยศเลยนะฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องไปเข้ากับพวกมันไม่อย่างนั้นฉันตายแน่ๆฉันนี่ถึงแม้ว่าจะเข้ากับพวกเฟด้าแต่ฉันก็ไม่เคยฆ่าใครเลยถ้านายยอมช่วยฉันนะฉันรับรองได้เลยฉันรู้แผนผังของเมืองนี้เป็นอย่างดีรู้ทุกอย่างอย่างทะลุปุโปงฉันพาพวกนาย หนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้ หลังจากนั้นเฮนรี่ก็เริ่มวางแผนว่าพวกเขาจะหนียังไง เฮนรี่รู้ทุกอย่างรู้จุดปลอดภัยรู้จุดว่าจะต้องไปที่นั่นที่นี่จนโจงงว่าเฮ้ยนายรู้ขนาดนี้นี่ทำไมนายไม่หนีไปเองเลยล่ะเฮนรี่จะต้องมาให้พวกฉันช่วยทำไม เฮนรี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยโจแผนนี้นะมันต้องลงอุโมงค์ซึ่งเมื่อ15 ปีก่อนเนี่ยพวกเฟด้าได้ไล่ตอนพวกผู้ติดเชื้อลงไปในอุโมงค์ใต้ดินจนหมดขังพวกมันเอาไว้เมืองนี้นายไม่สังเกตเหรอว่ามันไม่มีผู้ติดเชื้อเลยและเมื่อ3 ปีก่อนฉันนี่ก็ได้ข่าวว่าในอุโมงค์พวกผู้ติดเชื้อได้ถูกกำจัดไปหมดแล้วอาจจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนั่นแหละคืองานของนายโจ นายจะต้องจัดการพวกมันคุ้มกันพวกเราให้รอดออกไปจากเมืองแห่งนี้ ว่าแล้วเฮนรี่ก็ได้พาโจมาที่ตึกแห่งหนึ่งและพวกเขาก็ลงมาในอุโมงค์ใต้ดิน เฮนรี่นี่ดีใจมากๆเห็นไหมโจนี่มันไม่มีผู้ติดเชื้อเลยฉันคิดถูก โจก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งได้ใจไปนะเฮนรี่ข้างหน้ามีอะไรรอพวกเราอยู่พวกเรายังไม่รู้เลย หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็พบกับร่องรอยของชุมชนของคนที่หนีลงมาอยู่ที่ใต้ดินแห่งนี้ทั้งห้องเรียนของเล่นพวกเขาเตรียมตัวกันเพื่อจะมาอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อหวังความปลอดภัย แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าในชุมชนของพวกเขานั้นเริ่มมีคนติดเชื้อแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็กลายไปเป็นผู้ติดเชื้อกันหมด และชุมชนนี้มันก็เลยกลายไปเป็นชุมชนร้าง ต่อจากนั้นโจก็บอกให้ทุกคนพักอยู่ที่นี่ซะก่อน รอจนกระทั่งให้เวลามันดีกว่านี้พวกเขาค่อยเดินทางกันต่อไป เฮนรี่ก็เลยมีโอกาสคุยกับโจ เขาได้บอกโจว่าจริงๆแล้วเขาโกหกโจ เรื่องที่เขาไม่เคยฆ่าคนจริงๆแล้วเฮนรี่เคยฆ่าคนคนหนึ่งเพื่อแลกกับยาที่มันสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยของแซมน้องชายของเขาเอาไว้เฮนรี่เขาไม่มีทางเลือกเขาก็เลยบอกที่ซ่อนของผู้นำของฝ่ายต่อต้านให้กับพวกเฟด้า และผู้นำของฝ่ายต่อต้านนั้นมันดันเป็นพี่ชายของแคทเธอรีนซึ่งไม่แปลกเลยที่แคทเธอรีนจะตามล่าเฮนรี่แล้วก็น้องชายแบบพลิกฟ้าดิน ด้วยความแค้นที่แคทเธอรีนมีต่อเฮนรี่ เธอจะฆ่าเฮนรี่ให้ได้ หลังจากนั้นพวกของโจก็เดินทางต่อไป พวกเขาเดินขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วก็เดินต่อมาจนมาถึงหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งและที่นั่นก็มีใครไม่รู้ยิงใส่พวกของโจมาจากระยะทางไกลปังปังปังโจนี่ก็มองเฮ้ยใครยิงกูวะคราวนี้โจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปดูเองว่าใครยิงพวกเรา โจนี่ก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆเขาเดินแอบเดินแอบมุดลอดมาแล้วเขาก็ขึ้นมาบนบ้านร้างแห่งหนึ่ง ในนี้โจได้พบกับปู่แก่ๆคนหนึ่งกำลังยิงพวกเขาอยู่ โจได้บอกกับปู่ว่าเฮ้ยปู่วางปืนลงเดี๋ยวนี้ถ้าสู้ปู่ตายแน่ๆปู่ไม่ฟังโจก็เลยไม่มีทางเลือกเขายิงปู่จนตาย และใกล้ๆนั้นโจก็ได้ยินเสียงวิทยุดังขึ้นมาเฮ้ยมีใครอยู่ที่นั่นไหมมีใครอยู่ที่นั่นไหมเจอผู้บุกรุกไหมเจอผู้บุกรุกไหม ปู่ดันเป็นพวกของแคทเธอรีนนั่นเองโจนี่ตะโกนบอกเฮนรี่แล้วก็เอลลี่เลยบอกว่าให้ทุกคนรีบหนีไปเดี๋ยวนี้รีบหนีไป คราวนี้รถของพวกกองกำลังของพวกแคทเธอรีนก็บุกมาที่นี่แบบว่องไวและรวดเร็วมากๆ รถบรรทุกของพวกแคทเธอรีนได้ไล่บทขยี้เอลลี่แล้วก็เฮนรี่ทั้งคู่ต้องวิ่งหนีตาย โจในขณะนั้นเขารีบหยิบปืนยาวของปู่ยิงใส่คนขับรถบรรทุกจนตายเพื่อช่วยทั้งคู่ได้ทัน รถบรรทุกได้เสียหลักพุ่งเข้าชนบ้านที่อยู่ใกล้ๆนั้นต่อจากนั้นรถบรรทุกก็ระเบิดอย่างรุนแรง ต่อจากนั้นแคทเธอรีนเธอก็ตามมาเธอได้บอกว่าเฮนรี่นายไม่รอดแล้วยอมออกมาซะเถอะยังไงนายก็ต้องตาย เฮนรี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยได้สิแคทเธอรีนเดี๋ยวฉันจะออกไป แต่ยังไงฉันขอร้องเธอเรื่องหนึ่งได้ไหมปล่อยพวกเด็กๆไปเถอะพวกเขาไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเธอเธอมีความแค้นกับฉันเธอฆ่าฉันก็พอ แต่ทว่าทันใดนั้นรถบรรทุกที่ระเบิดก็ตกลงไปในหลุม เสียงผู้ติดเชื้อดังลั่นออกมา ต่อจากนั้นพวกมันก็กรูออกมาจากหลุมเป็นร้อยเป็นพันพวกของแคทเธอรีนยิงสกัดกั้นเอาไว้แต่ก็ต้านทานเอาไว้ไม่ไหวโอ้ยพวกเราฆ่ามันเลยโอ้ยพวกมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยไหนพวกเราจัดการพวกมันไปแล้ว ต่อจากนั้นไอ้ตัวเชื้อราสุดโหดก็ตามออกมา มันแข็งแรงแล้วก็ตัวใหญ่มากๆปืนยิงมันไม่ตาย มันเดินเข้ามาแล้วก็กระชากหัวลูกน้องคนสนิทของแคทเธอรีนจนขาดกระจุย แคทเธอรีนได้ใช้จังหวะนั้นหนีไปอย่างหวุดหวิด ส่วนทางด้านเอลลี่ที่แอบอยู่ในรถก็มีไอ้ตัวติดเชื้อราที่เป็นผู้หญิงตีลังกามาจัดการเธอ เอลลี่นี่รีบวิ่งหนีออกมาทันทีเอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโจที่อยู่ด้านบนนี่ก็พยายามยิงปืนไรเฟิลคุ้มกันเอลลี่เอาไว้ปังปังเอลลี่หนีไปเอลลี่หนีไป โจนี่ก็ยิงตัวแล้วตัวเล่าที่มาจัดการกับเอลลี่แต่เอลลี่พอออกมาได้เธอก็ยังอุตส่าห์ไปช่วยเฮนรี่แล้วก็แซมที่แอบอยู่ใต้รถแต่ทว่าทั้งคู่ก็กำลังกระเสือกกระสนหนีไอ้ผู้ติดเชื้อที่กำลังไล่งับพวกเขาอยู่เอลลี่เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นเธอก็ปลีเข้าไปแล้วก็ใช้มีดของเธอแทงแทงแทงไอ้พวกมันเอ้ยแทงแทงแล้วพวกเราหนีไปพวกเราหนีไปออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ โจที่อยู่ด้านบนนี่ก็ยิงเข้ามายิงเข้ามาช่วยด้วยคราวนี้ทั้ง3คนก็วิ่งหนีออกมาจนได้แล้วก็มาพบกับโจ คราวนี้แคทเธอรีนเธอก็ตามมากะจะฆ่าเฮนรี่ให้ตายเฮนรี่ยังไงฉันก็ต้องล้างแค้นให้ได้ฉันจะฆ่าแกเพื่อล้างแค้นให้กับพี่ชายของฉัน แต่ถ้าว่าอยู่ๆไอ้ผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้หญิงที่ตามเอลลี่มาก็กระโดดแล้วก็กระซวกแคทเธอรีนจนกระทั่งตายแล้วก็กลายไปเป็นผู้ติดเชื้อ หลังจากนั้นทั้ง4คนก็ใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีไปทันที หลังจากนั้นทั้ง4คนก็มาแอบอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง โจได้ชวนเฮนรี่เฮ้ยเฮนรี่นายสนใจจะเดินทางไปไวโอมิงกับฉันไหมล่ะฉันเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่นั่นถ้านายไม่มีที่ไปไปกับฉันก็ได้นะ ส่วนเฮนรี่นี่เขาก็ดีใจมากๆเมื่อโจชวนเพราะว่าแซมน้องชายของเขานั้นเข้ากันได้ดีกับเอลลี่ แต่ทว่าพอเอลลี่กับแซมอยู่กันเพียงลำพังกัน2คนแซมนี่ก็ตลกขากางเกงของเขาขึ้นมาให้เอลลี่ดูแซมนั้นถูกผู้ติดเชื้อกัดไปแล้ว เอลลี่ได้บอกกับแซมว่าเฮ้ยแซมใจเย็นๆนายรู้อะไรไหมเลือดของฉันนั้นเป็นยารักษาเชื้อโรคพวกนี้ได้ นายใจเย็นๆนะแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันจะช่วยรักษานายเองไม่เป็นอะไรหรอกแซม ว่าแล้วเอลลี่ก็ใช้มีดกรีดที่มือของตัวเองแล้วเอามือของเธอที่เปื้อนเลือดไปประกบกับแผลของแซมหวังว่าจะช่วยรักษาอาการติดเชื้อพวกนี้ได้แล้วเธอก็กอดแซมเอาไว้ และเธอก็ได้บอกกับแซมอีกว่าเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวฉันจะช่วยรักษานายเอง พอเช้าวันรุ่งขึ้น เอลลี่ก็เดินเข้าไปทักแซม แต่ทว่าแซมในตอนนี้เขากลายไปเป็นผู้ติดเชื้อไปแล้ว แซมที่เป็นผู้ติดเชื้อไล่กัดเอลลี่ และเมื่อโจเห็นโจก็จะยิงแซม แต่ทว่าเฮนรี่ก็มาแย่งปืนของโจเอาไว้ไม่นะโจ ฉันไม่ยอมให้นายฆ่าน้องชายของฉันเด็ดขาด เฮนรี่เองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาก็เลยตัดสินใจในวินาทีนั้นเขายิงเข้าที่หัวของแซมน้องชายของเขาจนตายทันที และเขาก็คิดไม่ออกว่าเขาจะทำยังไงฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฉันยิงน้องชายของฉันไปแล้วฉันฆ่าน้องชายของตัวเอง ว่าแล้วเฮนรี่ก็ยิงตัวเองตายตามน้องชายของเขาไป เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากจนโจเนี่ยรับมือแทบไม่ทันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวจริงๆ ต่อจากนั้นโจได้ฝังศพสองร่าง ทั้งร่างของเฮนรี่และก็ร่างของแซมสองพี่น้องในหลุมศพข้างๆกัน ส่วนเอลลี่เธอก็ได้แต่เสียใจ เลือดของเธอช่วยชีวิตแซมไม่ได้ เธอคิดมาตลอดว่าเลือดของเธอคือยารักษาโรคตอนนี้เธอชักจะไม่แน่ใจ ว่าแล้วทั้งสองทั้งโจและก็เอลลี่ก็ออกเดินทางต่อไป